ามสั้น ลวกจิ้มสามชั้นปลาสวาย อันนี้แจ่ว
แจ่วเพี้ย
แจ่วขมแจ่วขมอ่ะ
แจ่วบีแจ่วบี
อืม อืม
จวด
กึบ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 เอามาลองแจ่วแจ่วขมเอ้ย
แจ่ว
แจ่วบักนาว อันนี้แจ่วบักนาว อืม สุดยอดเลยล่ะ ป่าธรรมชาตินะครับเขื่อนอุบลรัตน์แนะนำแนะนำป่าบ้านเฮา
จวด พวกเขากิน
ระดับมืออาชีพเลยอ่ะ นี่ระดับเชฟเนาะ
กิน
อันนี้เป็น สามชั้นปลาเขื่อนอุบลรัตน์แม่นวะ
บ่ได้ไปดอก
ปลา
น้ำพอง
ปลาอหย่างวะปลาสวายปลาสวายปลาสวายเขื่อน
ไปตัวมึงสิเมาแก้วแหม่
ใจกับห่วงแหงให้
ก็เนี่ยกัน
นี่น้ำพริกจากเชฟ เชฟปาก
เก็บปากพญานาค
จากเอจากเอ
เภสัชเภสัช
จากเอนี่อันนี้เป็นสามชั้นครับสามชั้นปลาสวายคือปลาเขื่อนอุบลรัตน์
คนนุ่งขาขมาคือให้
อ่ะซิมเบิงซิมเชฟซิมกัน อ่า
อันนี้แก้วบีครับ
อ่าอันนี้แจ้วดีป่ะ
ลวกจิ้มเลยนะน้ำเดือด
อืมอันนี้
อันนี้ อันนี้แก้วมะนาวแก้วมะนาวครับ
ต่อไป แจ่วมะนาว จัดไป เป็นไง
คุณพัน
แซ่บ
ดึก
ก็เฮ็ดเองกินเองมันสิบ่แซ่บได้จั่งใด
ขันบ่พันผงชูรสเติมอีก
อ่า สามสั้น ลวกจิ้มสามชั้นปลาสวาย อันนี้แจ่ว
แจ่วเพี้ย
แจ่วขมแจ่วขมอ่ะ
แจ่วบีแจ่วบี
อืม อืม
จวด
กึบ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 เอามาลองแจ่วแจ่วขมเอ้ย
แจ่ว
แจ่วบักนาว อันนี้แจ่วบักนาว อืม สุดยอดเลยล่ะ ป่าธรรมชาตินะครับเขื่อนอุบลรัตน์แนะนำแนะนำป่าบ้านเฮา
จวด พวกเขากิน
อ๋อ
เอา แซ่บๆเลยเนาะ
หนังป่าเขาเอิ้นว่าสามสั้นเนาะ
อืมสามชั้นปลา
จุดนี้ จวดรวด
จวด
อืม เอาเสร็จแล้วอาหารเสริม
โอเค
อันนี้เจ้าอีหยังนี่
ย้ายเจ้า ย้ายเจ้าเชียงไว้
แล้ว บักนาว
เจ้าขมบ่ บักนาวอ่าลองเจ้าขมลองเจ้าขม
อืม จวด
อืม
อืม
เด็ดเกิน
เด็ด
สุดยอดอ่ะ
อืม
แก่ข้าวไป
แล้วครับ
ตัดไป จึด อื้อหื
อีสานบ้านเฮา
อกะซ้ำนี่แหละก็ สุดยอดแล้วเนาะ
อืม
นี่ครับ สามชั้นปลาสวายปลาเขื่อนอุบลราชบ้านเฮานะครับนะนี่เลย อย่าลืมอย่าลืม
ยำหนังพุดๆเลย
เนี่ย แคนเซิล
ครับ